มาแค่สถานที่เดียวเหมือนได้เที่ยวครบทุกรูปแบบกับอุทยานแห่งชาติ อ่าวมะนาว-เขาตันหยง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับผมอีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะมาแนะนำอีกเช่นเคย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นสถานที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว-เขาตันหยง เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่บริเวณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ในอำเภอเมือง มีพื้นที่ 58.58 ตารางกิโลเมตร ลักษณะของอุทยานเป็นหาดอ่าวมะนาวและเขาตันหยง โดยหาดอ่าวมะนาวเป็นหาดทรายสลับด้วยโขดหินแกรนิต ส่วนภูเขาตันหยงนั้นมีความสูงประมาณ 293 เมตร และมีป่าสงวนเป็นเขาตันหยงล้อมรอบ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว-เขาตันหยง อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 5-7 กิโลเมตร เพียงคุณเข้ามาในพื้นที่ทำการอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว-เขาตันหยง คุณก็จะได้สัมผัสความงามของหาดอ่าวมะนาว ชายหาดทรายทั้งขาวสะอาด ยังมีทิวทัศน์ที่ร่มรื่น แถมยังมีต้นสนเรียงรายตลอดทั้งชายฝั่ง มีมุมให้นั่งเล่นตามโขดหิน ให้คุณได้ปิกนิกริมชายหาดอย่างสบายใจอีกด้วย ถัดไปก็เป็นหาดเขาตังหยง หาดทรายขาวสลับด้วยโขดหิน มีป่าไม้ชายหาดสมบูรณ์ หาชมได้ยาก จากหาดเขาตังหยงแล้ว เดินเข้าขึ้นประมาณ 400 เมตร ก็จะได้เที่ยวน้ำตกธาราสวรรค์ น้ำตกขนาดเล็กที่เหมาะกับการนั่งพักผ่อนชมธรรมชาติ และลงเล่นน้ำ ท้ายที่สุดยังมีน้ำตกริมผา ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว-เขาตันหยงประมาณ 2.5 กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ จะสวยมากในตอนฤดูฝน ตัวหาดยังมีความน่าสนใจอีก มีทั้งทะเล หาดทรายขาวสะอาด น้ำตก และยังมีเขาตังหยง ที่ยังสามารถรับชมความเป็นธรรมชาติสีเขียวได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ต้องลองมาให้ได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบสถานที่ที่ผมแนะนำไหมครับ ถ้าอยากให้ผมทำสถานที่อื่น สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ